อ้าวเร็วค่ะเร็วรถตู้นำโชคอยู่ตรงนี้แล้วนะคะ
มีหลายคนนะเขาบอกว่าเขาดูทันแล้วเขาไปซื้อเขาได้ลาบ
โอ้โห
ยังไม่เห็นส่งลาบหมู
ลาบเป็ดลาบไก่มา
สงสัยเป็นเพราะว่าเขางอนที่ไม่ซื้อหวยโหย เงียบ
โจ้โจ้รถเป็นไรอ่ะ
รถสตาร์ทไม่ติด
ทำไมไม่ใช้ไดเกียว
ตอนนี้ต้องใช้คนเข็นอย่างเดียวเลย
โอ้โหดูคฤหาสน์คุณกำภู ดูคฤหาสน์คุณกำภูค่ะ
ใช่
โอ้โหถ้าเด็กทำก็น่ารักนะ
ก็น่ารัก กาแฟ บริการถึงที่ทุกระดับประทับใจ
โอ้กาแฟฟองฟอดดีจังเลย
ใส่ตาลโตนดนะฮะนี
เห่ลือแค่นี้เหรอคะ
ครับ ก็ผมก็จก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 เรื่อยมากาแฟยามเช้าแล้วของพี่ลินอันไหนอะ
อันนั้น
อันไหนอ๋ออันนู้นใช่ไหม
คือ ครับ
ใส่ยางน้ำตาล
ยัง
เอาใส่
นี่ไง
อันนั้นลอง
อยากใส่เหรอ
ใส่ช้อนหนึ่ง
ก็นึกว่าไม่
หรือเราจะน้ำผึ้งมันด้วยก็
อันนี้น้ำตาลโตนดน้ำตาล
ตโนดเลย
น้ำตาลโตนดนี่
โตนดเราเอาให้ช้อนหนึ่งนะ
ช้อนหนึ่งหรอ
ลองเอาไปกินกับกาแฟดูก็ได้นะฮะ
โอ้โห
ต้องคนหน่อยนะ
โอ้กาแฟยี่ห้ออะไรเนี่ยมันฟองดีจังเลยเนาะ
เครื่องทำกาแฟเขาดี
ดูดิ
ไม่
เออ
ฟองมันอร่อยนะ
นะ
ผมชอบสดฟองแบบ
กาแฟเนี่ย
มันหอมตรงฟอง
เวลาทำกาแฟถ้าเป็นพวกลาเต้พวกคาปูชิโน่เขาจะทำแบบ ตีฟองนมนะ แต่ของเราเนี่ยไม่ต้องตีฟองนมครับ
เครื่องดี
เครื่องดีฮะ
1,000 กว่าบาท
โอ้โหซื้อมา1,000 กว่าบาทอ้าวเป็นตาล 100% ฮะโตนด 100% เลยโตนดเมืองเพชร
ถ้าเราเคยกินของที่แท้นะ พอไปกินของเทียมรู้เลยกินมันจะ
เราจะรู้ เรารู้เลย
ผิดแล้วก็ความหวานก็จะผิด
ดูบริการน้องเขยอย่างดีเลยรู้สึกดีไหมคะท่านสำริน
คร
เดี๋
ับ
คะ
ยวเอาใส่หน่อย
ครับ
ก็สักหน่อย
ท่านแสวงยังไม่ตื่นเลยฮะ
ท่านเรียก วันนี้เราเรียกกันเป็นท่านนะคะ
ท่านแสวงยังไม่ตื่น
มีท่านกำภูท่านสำรินแล้วก็ท่านประธานแสวงอยู่ในบ้านนะคะนี่ไม่ยอมออกมาหาลูกหาเต้าเลยนะเนี่ยพ่อเนี่ย
พ่อใหญ่แสวง มากินกาแฟ
โอ้ย มาละ
แล้ว
ส่งเสียงมาละ
ต้องกระดาษต้องโคน
ให้อาหารปลายัง
ใส่น้ำตาลเข้าไปแล้วเป็นไง
มันรสชาติมันจะเปลี่ยนไปแล้วก็อร่อยครับ อร่อย
คือปกติกินดำๆขมๆ
คมๆครับอันนี้มันจะมีความหวานทำ
คือ
ก็
นิดนึง
พอใส่น้ำตาล พอใส่น้ำตาลโตนดนะฮะมันไม่ได้หวานมันไม่ได้หวานแหลมนะ
ตะโนด มันไม่โดด
ไม่ได้หวานแบบปี๊ด
มันจะหวานนุ่มๆมันจะหวานนุ่มๆแล้ว
ใช่ใช่
ๆแล้วมีหวาน
ก็กลิ่นหอม
มีแฟนหนึ่งคนเหมือนนิมนต์พระมาอยู่บ้าน ยามแลงค่ำลงก็สวดมนต์นั่งกรรมฐาน อยากอีออหอมกอดออดอ้อนก่อนสินอนเหมือนแฟนชาวบ้าน แต่อ้ายบ่เคยหัวซาย้อนเพิ่นเป็นเบามาหานั่งวิปัสสนา
นี่เลี้ยงไว้กินหรือเลี้ยงไว้ดูเนี่ยพ่อ
เรื่องมาดู
เลี้ยงไว้ดู ย่างดีๆเด้อตาเด้อ
โอ้ทางคุณหลายอย่าง
นะปลาน่ะเหรอ
มีตัวยังไง
เหรอ เอาแล้วฝั่งนี้จะมีไหมล่ะพ่อ
นี่
เดี๋ยวตามมาดูปลาคุณตะแหวงนะคะ หวานปุ๊บมาปั๊บเลย โอ้โห พ่อจะซื้ออะไรนะ
สะดุ้ง
เอามาทำอะไรอะพ่อสะดุ้ง
ก็มาทำยกยอนี่กินยังไง
เอาไหนบอกจะเลี้ยงไว้ดู <laughs> มันจากไหนดีที่แรกบอกว่าสิเลี้ยงไว้เบิงไว้เบิง
เอาก็ เอาก็เบิ่งอยู่แต่ว่าตัวจะกินก็กินสินะ
จริงเหรอพ่อ
มีแฟนเป็นบ่าวมาหาอยู่แต่ในศีลกินแต่ในธรรมการบ้านก็บอกเคยทำมีแต่นั่งบนจมภาวนาเคยพา
ลูกก็เลยไม่ให้ซื้อไง
เพราะแม่ครัวหลักเขาไม่อยู่ก็เลยต้องทำอาหาร เอาตัวรอดไปวันๆก่อนนะฮะอ่ะ เมนูนี้ครับ หอมแดงข่าตะไคร้ให้คุณรัชนีเดาว่าผมจะทำอะไร
ต้มเนื้อ
เอ้ารู้ได้ไงอ่ะ
ก็เห็นเนื้อ
ฮะ
มีเนื้อไง
<laughs> ฉลาดเป็นกรดนะฮะต้มเนื้อให้พ่อแสวงกินใบมะกรูด บอกแล้วว่าพ่อครัวจำเป็นนะฮะ ผมจะหั่นบางหน่อยนะฮะเพราะว่าบางคนอาจจะชอบหั่นหนา
ที่กระมูต้องหั่นทางขวางเวลาหั่นเนื้อ ขวางของเซลล์อะค่ะมันจะเคี้ยวง่าย ถูกต้องนะคะใช่ค่ะอย่าหั่นไปตามทางยาวของเนื้อไม่งั้นมันจะเหนียวยาว
จังสิติ ติ
แต่นี้ถ้าหั่นทางขวางมันจะเคี้ยวสั้นไงขาดง่าย เคี้ยวง่ายนะ
เหรอ
แม่นจ้ะอันนี้คือเรียนมานะคะ
ผมเคี้ยวได้ตลอดอะ
ไม่คิดถึงพ่อสิคะพ่อ
เหรอ
คุณพ่อ พ่อไม่ไปต้มเองอ่ะเนี่ยลูกชายต้มแล้วนะ
รสชาติก็ต้มไว้จังว่าต้มไว้เดี๋ยวพอปรุงกินเอง
<laughs> เดี๋ยวให้ลูกชายต้มแต่เดี๋ยวพ่อจะไปปรุงทีละถ้วยกินเองเหรอฮะ
คือมาเห็ดแสบแท้วะติพ่อใหญ่แหวง
แต่พ่อก็ให้ต้มถ้วยเดียวเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะมาปรุงเอง
<laughs> โอ
เขาให้ต้มห้น่อยๆ
ยเดี๋ยวจะต้มให้อร่อยให้ดู แล้วเดี๋ยวโอ้ยคือมาเห็ดแสบแท้
<laughs> เขาไม่ไว้ใจลูกชาย
ว้าย
ลูกชายทำให้เข้มข้นถูกใจนะ
พ่อใหญ่แหวง
<laughs>
มันที่ไปต้มยากอย่างต้มเนื้อน้ำปลาร้าแม่ทองนาค ต้องใส่ครับต้มเนื้อ
ต้มเนื้อต้องใส่ด้วยเหรอ
โอ้บ่ใส่บ่ได้ครับพี่น้อง บ่ใส่มันสิบ่แซ่บ
ติ ใส่ไหมพ่อ ใส่ อ๋อใส่
ไม่เยอะหรอก
ร้อนเร็วจัง
เดี๋ยวดีขมๆนี่ค่อยใส่ตอนสุกแล้วนะฮะตอนเนื้อเปื่อยแล้ว อ่ะเราก็เคี่ยวไว้ก่อน คุณรัชนีอยากกินอะไรนะ มะเขือ
มะเขือยาวบ้านคุณอะ
อะไรนะ มะเขือยาวผัดใส่แหนมใช่ไหม เดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวผมไปเก็บมะเขือ นี่คุณรัชนี
อย่างเนาะ
มีพริกกะเหรี่ยงด้วยจ้า
ไหนให้ดูพริกกะเหรี่ยง
นี่ โอ้ย
อุ้ยเก็บได้แล้วเนี่ย
เก็บเลยเก็บเลย
มีอยู่ต้นเดียวในสวนนะ
อยากแพร่พันธุ์จังเลยอ่ะ เอาลูกนี่หายไปไหนแล้วเนี่ย
เราเก็บเองแหละ
อ้าว โอ้
กลัวมันแก่
มะเขือนี่เอาไหมในแก่แล้วเนี่ย
เอาไปเลยจ้ามะเขือยาวบ้านคุณกำภู ยาวอยู่
บอกแล้ว
ไม่ได้
มันบ่สั่นๆได้ครับพี่น้อง โอ้ดูพริกทางโน้น หอมแขก
หอมแขกให้เด็ดใบนอกออก ให้เด็ดใบนอกที่มันล้ม
อย่างนั้นแหละเด็ดไปกิน
อันนี้คือแปลงใหม่นะคะ
เริ่มมาแล้วเนี่ยเห็นไข่ขี้หนอนละ เห็นขี้หนอนมันดำๆละ นี่ นี่ดู
นี่ดู
โอ้ย อะไรจะงามขนาดนี้ครับพี่น้อง
ดูค่ะ โอ้ยเหลือใจเนาะ เหลือใจค่ะ
สวยขนาดเลย
ดู งามต้นใหญ่ ต้นเขาแบบสมบูรณ์มากเลยค่ะด้วยความที่เขาโรยห่างไง ตาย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 
อ่ะพอแล้วมั้ง
สะอ่อนสะอ่อน
มันเยอะแล้วเนี่ย
อ่อนซ่อนเด้
ดูดิ ออนซอนผักสวนเราไหม นี่ เยอะแล้วเนาะ
คนที่รับก็จะได้ทานได้ทันทีเลย ล้างไม่ได้ล้างอะไรมากค่ะล้างแค่ฝุ่นออกเฉยๆ ฝุ่นธรรมชาติ วิธีการก็คือ แช่ไว้สักแป๊บหนึ่งเพื่อให้ฝุ่นเขาหลุดออกจากใบต้องล้างสองน้ำแล้วค่ะ นี่เป็นพริกนะคะ ยังไม่มียาฆ่าแมลงก็ ใช้ได้เลย ล้างให้เรียบร้อยละ ฝากคนกรุงเทพ
อย่าไปเก็บ
น่าจะแก่แล้วลองกินดูก่อนนะ ว่ามันจะเคี้ยวไหวไหมผัดเละๆหน่อยก็ได้
ได้จานเบลเลอร์เลยเนี่ย
มะเขือม่วงด้วยนะพี่เนาะดีอ่ะ ต้นนี้ซุ้มนี้พี่ลานกับพี่สาย เป็นคนปลูกไว้ให้นะคะขอบคุณพี่ลานพี่สายด้วยนะคะ น้องๆได้กินแล้วนะคะคุณพี่
อะไรเอ่ยคนปลูกไม่ได้กิน
<laughs> มะเขือยาว คนกินไม่ได้ปลูก
คนปลูกไม่ได้กิน
ดิฉันก็เห็นทุกขั้นตอนนะอ่ะ
อ้าวลืม
แต่มีแหนมเนื้ออยู่4ก้อนนะคะ
เรา ตั้งกระทะให้น้ำมันร้อนซะหน่อยนะฮะพอร้อนแล้วก็ กระเทียมลงไปผัดให้หอมนะฮะ แหนมลงไป ทำมั่วๆไปเดี๋ยวก็อร่อยเองครับท่านผู้ชมครับ สูตรกำภูคือทำมั่วๆไปแล้วอร่อยเอง <laughs> สังเกตว่า เนื้อของเราสุกแล้วนะฮะ แล้วก็ เอาลงไปเลย ลงไปเลย
แหนมเนื้อนี่ปลอดภัยนะคะไม่มีสารกันบูดนะคะไม่ใส่สาร
ลงไปเลย
ใดๆ สีธรรมชาติอุ้ย พอตัดกับมะม่วงไม่ใช่มะม่วงสิ
มะม่วงพะนะ
ตัดกับมะเขือม่วง ดูดีอ่ะ
เอา ก็บอกแล้วว่ามันไม่ใช่คนธรรมดา
เดาะน้ำหน่อยนึง
ก่อนปรุงชิมสักนิดนึงก่อนแล้วกันนะฮะเพราะว่า แหนมอาจจะมีรสชาติอยู่ประมาณหนึ่ง มีรสเปรี้ยวนำละอันนี้เป็นน้ำตาลเนาะ อันนี้เต้าเจี้ยวครับเต้าเจี้ยวนี่จะเพิ่มความหอม
เอาผัดมะเขือ
สุดท้ายครับ
โหอันนี้ไม่ใส่ก็ได้เนาะ
ไม่ใส่ก็ได้ครับแต่ว่าเพื่อความสวยงามแล้วก็ผมก็ไม่ได้ตำให้มันเผ็ด นี่เอาละครับปิดเตา ปั๊บเรียบร้อย
อ้าวเร็วค่ะเร็วรถตู้นำโชคอยู่ตรงนี้แล้วนะคะ เป็นไงคะมี FC ได้โชคได้ลาภบ้างไหมคะ
โอ้เห็นมีหลายคนนะเขาบอกว่าเขาดูทันแล้วเขาไปซื้อ
แล้ว
เขาได้ลาบ
โอ้โห
แต่ว่ายังไม่เห็นส่งลาบหมูลาบ เป็ดลาบไก่มา
ขนาดเปิดประตูยังไม่ได้เลย
ฮะ
ไฟ
อะไรนะพี่ลิน
ว่ากดรีโมทไม่
เกิดอะไรขึ้น
เพราะว่าไฟมันหมด
เอา
ไฟที่จะมาเรียนเนี่ย
จริงอ่ะเอา
ไฟมันหมด
สงสัยเป็นเพราะว่าเขางอนที่ไม่ซื้อหวยทูทะเบียนเขาโอ้โห
ไฟไม่ติด
เงียบ
โจโจ้รถเป็นไรอ่ะ
รถสตาร์ทไม่ติด
ทำไมไม่ใช้ไดเกียว
ตอนนี้ต้องใช้คนเข็นอย่างเดียวเลย
เห็นก็ไม่ติดเลยครับ
ฮะ
ไม่ติด
เข็นก็ไม่ติด
เข็นก็ไม่ติดใช่ไหม
พอมันถ้าต้องมีไฟเลี้ยงไดสตาร์ทสักนิดนึงอ่ะ
โอ้ย
แค่ขยับรอนิดเดียวตึกเลย
เอาอีกแล
โอ้โห้
ว
ถ้ามันยังอย่างนี้ไม่มัน
รถคันนี้เข็นบ่อยมาก
ครั้งแรกนี่ครั้งที่สองแต่นี่เข็นไม่ได้แล้วเดี๋ยวไปเอาสายพ่วง
จะได้ไปไหนบ้าเนาะบัดนี้
เดี๋ยวเปิดไอ้นี่ก่อนพี่ลิน
เปิดอะไรคะ ฝากระโปรง
มันต้องใช้กุญแจแล้วครับ
เอาอ๋อต้องเอากุญแจฝั่งนู้นมา เดี๋ยวต้องเอากุญแจฝั่งนู้นมาเพราะว่า
โอ้รถคุณยายดับอีกแล้ว
เครื่องยนต์เขาอยู่ตรงนี้
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวอยู่
<laughs> จอดได้แค่2 วันค่ะน้อยใจมากเลยนะคะไม่ยอมติดนะคะ
แบตเตอรี่ก็อยู่แถวนี้เราต้องปลดล็อกตรงนี้ก่อนเนี่ยล็อกนี้เขาล็อกไว้ คนที่นั่งตรงนี้คือนั่งบนเครื่องนะเนี่ย
นี่น่าละร้อนตูดเลย
แหวเอาเชียร์
<laughs>
เอาเชียร์ ที่เฮ็ดเป็นบ่ล่ะกำภู นี่
นี่เป็นการพ่วงแบตครั้งที่2แล้วนะคะพี่สำราญเคยพ่วงให้ครั้งหนึ่งแล้วจำได้ไหม
ใช่ เดี๋ยวมันมีล็อกอะไรวะ โอ้
สายพ่วงมาแล้ว
เดี๋ยว มันมีล็อกอะไรอยู่ตรงนี้วะพี่ลิน เนี่ยมันต้องแบตมันอยู่ตรงนี้ไม่ใช่ไหม
แบตอยู่ตรงนี้
ฮะ
ใช่
ใช่เหรอ
ใช่ครับตอนนี้เอาไว้หน่อยเดี๋ยว
นี่ไงแบตภาพอยู่ตรงนี้
เหรอ
เอาไม่ต้องนี่ไงแบตเตอรี่
โอ้ย
<laughs> ไปแกะอยู่ตั้งนาน
แกะอยู่ตั้งนาน เดี๋ยวไปเอารถคันนู้นมาก่อน
ใช่ตรงนี้จะต้องเนี่ยนะค่อยถ่ายไปนู้น
เราซื้อยาว4 เมตรเลยนะ
ถึงไหม
ลบมาแล้วนะ
ว่า
สาวดำเป็นคนบ้านนาหนีดงพงป่า มาไกลแสนไกล แล ผู้ชายมักมาเที่ยว
ต้องพ่วงแบตละจ้า รถมันใหม่รถมันใหม่ อ้าวมาแล้วท่านประธาน รถใหม่พ่อรถใหม่ รถใหม่ก็เลยต้องพ่วงแบตหน่อย รถท่านประธานไม่สตาร์ทวันสองวันเนี่ยน้อยใจ ไม่ติดซะงั้น
เมืองกรุงไม่เหมือนทุ่งบ้านป่า คนรู้แต่หน้า ไม่รู้ใจ สาวดำ
บวกบวกลบลบนะ
มันยังไงคะพี่คะ
ก็เราชาร์จพ่วงแล้วก็เดี๋ยวสักพักหนึ่งก็คงติดแหละ
แล้วมันเป็นอย่างนี้บ่อยๆทำไงอ่ะ มันต้องแก้ที่ต้นเหตุไหมอ่ะ
น่าจะแก้ที่ต้นเหตุน่าจะไปต้องไปถอดสายไอ้เครื่องเสียงออกจากแบตเตอรี่ เพราะว่าแบตเนี่ยเราเปลี่ยนมาแล้วนะ
มันเกิดจากการต่อตรงมาจากแบตเตอรี่มาที่เครื่องเสียงใช่ไหมคะ
ใช่ แล้วมันก็เลยพอเวลาเราไม่สตาร์ทบ่อยๆมันจอดนิ่งนานๆน่ะมันดูดไฟไปใช้ไง
แต่หนาวในใจ
รอสักครู่หนึ่งนะคะต้องใช้เวลา
ขึ้นนำบ้านนาอยากหวนคืนบ้านป่าแต่ว่างานรักกาย รอวันสงกรานต์มาหอด รอวันสงกรานต์มาหอดจะได้ไปกอดคุณแม่และยา ย
เรียบร้อยนะพี่ลินนะ ดังแล้วค่ะโอ้โหดังแรงด้วยเครื่องอ่ะ
ดังสนั่นหวั่นไหวไปเลย ไม่รู้สมั่ง
นี่แหละค่ะวิถี รถเก่านะคะก็จะมีอาการบ้างดับบ้างติดบ้างงอนบ้าง ซ่อมบ้าง พ่อยายแหวงแล้วมั้ง
โอ้พอมาโคตรนะรถมูเนี่ย
พ่อชอบปะคะ
ชอบขับโคตร
ทำไมชอบอะพ่อมันเก่าเก่านะ
มันก็ไม่เก่าเท่าไหร่ดูแล้วมันก็ยังติดดีอยู่
คันนี้ก็ชอบนะ
ชอบคันนี้มากกว่า
คันนี้เครื่องกิฟ เรียบร้อย
ยังได้อยู่ถ้าเกิดขาดยังไงเนี่ยแสดงว่าหมอยังไอ้แบตยัง
อ๋อแบตยังได้อยู่ เพราะว่ามันชาร์จแป๊บเดียวเมื่อกี้ได้ประมาณเกือบ10 นาทีได้นะคะ ก็
แต่ว่าถ้าเกิดมันเลยเงียบ
อ๋อคือถ้ามันแบตเสื่อมเนี่ยมันจะไม่ติดเลยเนาะ
ใช่ครับถ้าแบตเสื่อมนี่มันไม่เข้าเลย
เอาพี่ลินมาใส่นี่หน่อย
ไม่เข้าเลย
ใส่ฝาใส่ฝา
เดี๋ยวเก็บสายก่อนนะจ๊ะ โอ้โห
น้องไปไหมน้อง
ไม่ดับกลางทางใช่ไหมพี่
โอ้ยไม่มีปัญหาวิ่งได้ถึงสุไหงโกลก
สายพ่วงแบตเป็นไงคะ
เตรียมพร้อม เผื่อไปดับที่ไหนก็เดี๋ยวแท็กซี่
ฮะ
สามล้อ
สามล้อพ่วงได้เหรอ
บรรทุกช่วยพ่วงด้วย
พี่กำภู
โอ้ย
วิถีนี้เมื่อไหร่จะเลิกทำไมไม่ซื้อรถใหม่ๆป้ายแดงๆมาวิ่งมันจะได้สบายใจ
โอ้ยคันมันมีเงินมันก็สิได้รถป้ายแดงอะล่ะ
ถ้ากำภูไม่มีเงินนะจนทั้งประเทศ
โอ้ย มาเว้าหลาย
โอเค
เอาเตรียมตัว